และเราก็มาดูกันนะคะสำหรับคนที่เกิดวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายนนะคะ ลักษณะเด่นของเขาเนี่ยก็คือเป็นคนที่ มีวิสัยทัศน์ยาวไกล มองการไกล มองกว้าง มองทุกอย่างรอบด้านนะคะ คือวิสัยทัศน์เนี่ยค่อนข้างแบบ ดีมากๆ และก็เป็นนักลงมือทำที่มีประสิทธิภาพสุดๆนะคะ ซึ่งแพนโทนสีที่เหมาะกับคนที่เกิดวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน ก็คือแพนโทนสีนี้นะคะ เรียกว่าสี เรเนซองส์โรสนั่นเอง ซึ่งการสวมใส่สีนี้นะ จะช่วยเพิ่มพลังที่ยิ่งใหญ่นะคะ จะจุดประกายทำให้ดูแบบ อืม ขึ้นมาอีกหนึ่งสเต็ป และที่สำคัญนะคะ ก็เป็นสีแห่งความถ่อมตนด้วยนะ สีนี้นะคะ เพราะว่าบางทีเราด้วยความที่การมีวิสัยทัศน์กว้างไกลยาวไกลก็อาจจะทำให้เราดูแบบ แข็งๆ นึกออกไหมคะ ก็สีนี้ก็จะช่วยเสริมพลังงาน ให้ดีขึ้นยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ มาดูในส่วนของวันเกิดที่เข้ากันได้ดีกับคนที่เกิดวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายนกันบ้างนะคะ นั่นก็คือคนที่เกิดวันที่ ยี่สิบแปด มกราคม คนที่เกิดวันที่ สิบแปด กรกฎาคม และคนที่เกิดวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคมนั่นเองค่ะ